อ่าสวัสดีครับผม รอออกเดินทาง ติดตามชมกันนะครับ ครับผมถึงแล้วนะหมายแรก ลองดูกันครับ โปรดติดตามชม ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ครับผม ไปย้ายหมายกันครับผม หมายแรก ไม่ค่อยกัด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวรอดูหมายที่สองนะครับผม ติดตามชมกันนะครับ ผมถึงหมายที่สองกันแล้ว หมายเด็ดอ่ะ
เขาบอกหมายนี้มีปลาเก๋าอยู่นะ
จัดไป
ตีใหญ่
ลองดูกันครับผม อ่าตอนนี้เจออุปสรรคแล้ว คลื่นลมแรงมาก ดูสิครับ แรงไหม คลื่นใหญ่มาก ปลาไม่กัดเลย
ปล่อยเรือมันเยอะแล้วก็หลุด
คลื่นใหญ่จริงๆ ต้านไม่ไหวแล้วเนี่ย
จะให้หลุดไม่ค่อยหลุด
อ่า เมียหลุดป๋อเลย สาด เม็ดกว่า
โอ้โห คลื่น
ตั้งลำไม่ออกจะวิ่งแม่งลงคลื่นแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ถอยทับ